ไปขายที่ลาว มอเตอร์ไซค์ไปขายที่บุรีรัมย์ครับ แต่ว่ารถฟอร์ดเนี่ยมาขายที่แฟชั่นไอแลนด์ เพราะค่าตัวมันวันละแปดร้อยบาท แต่ว่าค่าไปจ้างคนอื่นมาวันละสามร้อยห้าสิบวันละสี่ร้อยมันถูกกว่า
เมื่อทราบตัวผู้ที่คาดว่าจะก่อเหตุแล้วก็จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานครับเช็คห้าสองห้านะครับวันที่สามสิบ ครับ แล้วก็เมื่อออกหมายจับแล้วจึงได้ไป
ขออนุญาตเบลอภาพ นะฮะ รู้จักกันยังไงครับ
เก็บอินเสิร์ตแป๊บเดียวครับ
รู้จักกันยังไงครับ
ครับก็เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
มาถ่ายแล้ว
เปิดแย้มให้ผมแล้วอยู่นู่นเลย วางเลย ทานได้เลย
ได้ตลอดสบายใจได้โดนโกงก็คนนี้แหละใช่ไหม
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ วันนี้ทางตอนภาคหนึ่งแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดี ฆ่านะครับข้อหาเจตนาฆ่า ไป ขาย นะครับ
บอม นี่ยืมใบนี้แป๊บนึง
เรารับแจ้งเหตุวิทย์เป็นใคร นะฮะแล้วก็ทำการสืบสวนต่อมาจนทราบว่าคนร้ายรายนี้ครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็เอาอันนี้ไปไปขายแล้วก็ยังมีเอารถคน เอาเงินมาเขาบอกว่าก็เอามาเล่นเกม นะครับแล้วก็ใช้
ในการอำพราง
ไม่มีครับมีคนเดียวครับครับ
ยี่สิบเก้าตุลาประมาณสักช่วงหกโมง
ค่ะจากพฤติการการก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาให้การยังไงบ้าง
ครับ ก็ นำเรียนสื่อมวลชนก่อนนะครับว่าคดีนี้เกิดมาเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ เรารับแจ้งพบศพ ผู้เสียชีวิตนอนลักษณะนอนคว่ำหน้ามีการพันธนาการใช้เชือกมัดมือมัดเท้านะครับอยู่ในพงหญ้าในพื้นที่บางแก้ว นะครับ ในเบื้องต้นตอนแรกเมื่อไปตรวจที่เกิดเหตุก็ไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครนะจากการสืบสวน ต่อมาเราทราบ ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครก็ได้ทำการสืบสวนขยายผลต่อจนรู้ว่า ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องหารายนี้ชื่อนายนิวนะครับก็ได้ติดตาม จับกุมใช้เวลา ไม่กี่วันจนจับกุมตัวในนิวได้นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ จากการสอบปากคำก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า ตนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงาน โดยมีผู้ตายเป็นนายจ้างมาก่อนนะครับต่อมาก็ ขัดสนแล้วก็ทะเลาะกันก็เลยไปทำร้ายร่างกาย แล้วก็เอา ชิงทรัพย์ รถยนต์ ปิกอัพไปหนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับแล้วก็เครื่องมือแพทย์อีกยี่สิบห้ารายการไอ้เครื่องตัวนะเครื่องมือก่อสร้างไปอีกยี่สิบห้ารายการแล้วก็หลบหนีไป หลังจากนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาก็ยังย่ามใจนะครับ ทำตัว เป็นผู้เสียชีวิต ปลอมเข้าไปใช้ เฟซบุ๊ก นะครับเข้าไปใช้ไลน์ส่วนตัวของผู้เสียชีวิตไปถึงเพื่อนและญาติให้ดูเหมือนว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่จะไปนู่นไปนี่ไปต่างจังหวัดไปนั่นไปนี่เพื่อไม่ให้ญาติ หรือคนใกล้ชิดเขาสงสัยว่าหายไปไหนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทาง ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็สมุทรปราการแล้วก็โรงพักบางแก้วกับชุดกองสืบภาคนะครับทั้งหมดก็ช่วยกันติดตามจับกุมตอนนี้ก็ได้ตัวมาให้การรับสารภาพนะครับความผิดข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ซ่อน อำพรางศพนะครับเพื่อให้ตัวเองได้พ้นผิดนะโทษก็จำจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตนะครับแต่ผมมั่นใจว่าประหารชีวิตแน่นอนนะครับเพราะว่ากระทำผิดด้วยความอุกอาจนะครับแล้วก็ รับสารภาพ ตอนนี้ก็นำรถไปขาย แล้วนะครับแล้วก็นำรถจักรยานยนต์ไปขายแล้วนะครับส่วนเครื่องมือทางการก่อสร้างเนี่ยเราได้คืนครบทุกรายการนะครับ
เขานำเงินไปไหนอะคะหลังจากที่ขายได้แล้ว
ก็หลังจากขายแล้วเนี่ยอย่างแรกก็บอกว่าไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ไปเล่นเกมก็เดี๋ยวฝ่ายสืบสวนก็ไปถามต่อว่าเล่นเล่นอะไรยังไง
มีการโอนเงินให้คนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของเขาไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีครับครับ
อืม กรณี
มีการสวมรอย แล้วก็ทักไปยืมเงินของคนรู้จักของผู้เสียชีวิต
ตรงนี้จะขยายผลในการดำเนินคดีต่อไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนฮะก็เกี่ยวกับเรื่องการฉ้อโกงต่างๆอะไรเนี่ยฮะที่เกี่ยวพันอะไรกับใครยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะขยายผลต่อนะครับแล้วก็กระบวนการรับซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขยายต่อเพราะมันเป็นขบวนการที่ เกี่ยวพันกับการลักทรัพย์รถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เกิดในพื้นที่หลายๆพื้นที่แล้วนำขายประเทศเพื่อนบ้าน ในราคาถูกๆนะฮะ
ช่องทางที่เอาไปขายขายที่ไหนอะคะแล้วก็เขาทำคนเดียวหรือว่ามีการติดต่อไว้ก่อนไหม
มันมีได้หลายวิธีครับติดต่อตรงบ้างติดต่อประกาศขายทาง เฟซบุ๊ก บ้างนะครับหรือว่าทางช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับกลุ่มผู้ค้า กลุ่มผู้หารถพวกนี้อยู่เขาก็สามารถที่จะติดต่อกันได้รวดเร็วส่งรถปั๊บโอนเงินถูกๆรถปิกอัพฟอร์ดเรนเจอร์ราคาตั้งหลายแสนขายกันไม่กี่หมื่นสี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยฮะ ก็ขายกันเถื่อนๆผีๆ นะฮะขายเสร็จก็เอา ออกนอกประเทศ นะฮะเป็นกระบวนการซึ่งตอนนี้เราก็ต้อง จัดการพวกนี้ให้อย่างเต็มที่ด้วยครับ
เรื่องพฤติการในการซ่อนเร้นอำพรางศพได้สอบถามไหมครับว่าทำไมเขาถึงมัดมือมัดเท้าอย่างนั้น
ก็ มัดเพื่อง่ายในการเอาศพขึ้นรถไปนะครับแล้วก็พอไปถึงตรงจุดที่ทิ้งศพก็ยังเอา เอาหญ้าเอาอะไรมาปิดบังศพนะครับก็ไม่อยากให้ใครเห็นง่ายๆครับ
วิธีการในการทำอะไรยังไงอะ
อันนี้ จากการชันสูตรบาดแผล ของทางแพทย์นะครับแล้วก็ทางพอถอนะฮะร่วมกัน ประกอบกับคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยก็น่าจะได้รับการกระทบกระเทือนจากบริเวณต้นคอและบริเวณศีรษะจำนวนมากนะครับผู้ต้องหาให้การว่ารับสารภาพว่าใช้ เท้าเตะซึ่งใส่รองเท้าแบบเครื่องมือช่างหัวเป็นเหล็กก็มีความแข็งเป็นพิเศษ ก็เตะเข้าไปที่ก้านคอหลายครั้งก่อนที่จะเสียชีวิต นะครับจนเขาแน่ใจแล้วว่าเสียชีวิตก็เอา ศพขึ้นรถปิกอัพ เอาไปซ่อนพรางครับ
นี่ผมเก็บไว้เสร็จ เฮ้ยเหนื่อย
นิว
นิวเราทำยังไงเขาบ้างอ่ะ
ก็เตะครับ เตะแล้วก็ต่อยต่อยก่อนครับทีแรกนี่ที่เขาคือต่อย
เตะก่อน
ต่อยเขา
ต่อยที่เข้าที่หัว
ครับต่อยเขาที่หัว
แล้วยังไงต่อ
แล้วคือว่า เหมือนว่าพุ่งเข้าไปต่อย แต่ขาผมอะ เหยียบผ้าในห้องหน้าประตูครับลื่น ล้ม แต่ก็คือว่ายังลุกทันแต่โดนเขาล็อกคอ
อ่า
เขาล็อกคอแล้วก็แขนผมก็ มุดสะบัดออก เดี๋ยวผมทำให้ดูมุดมุดสะบัดออก
หมุน
หมุนหมุนสะบัดออก
อ่านั่งนั่งนั่ง
แล้วผมก็ ตีเข่าเขาเข้าตรงช่วงท้ายซี่โครงกับหน้าท้องครับทีหนึ่งแล้วเขาก็ ล้มลงผมก็เลยเตะอัดอย่างเดียวเลย
อ่า
ครับแล้วก็
แต่อย่างเดียวไม่ได้ใช้ไม้ใช้อะไรตีใช่ไหม
ไม่ได้ใช่ครับเป็นรองเท้าหัวเหล็กครับ
อ๋อเซฟรองเท้า safety เหรอ
ใช่เป็นหัวเหล็ก
แล้วตอนนั้นเห็นเขาว่าสลบไหม
ตอนนั้นที่ผมเตะเนี่ยคือว่าไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ดูเลยเลยครับเพราะว่ามันมืดด้วยเพราะในห้องไม่ได้เปิดไฟ
อ่า เตะเสร็จแล้วยังไงต่อ
เห็นเขานิ่งครับ
เราก็เลยทำไงครับ
เห็นเขานิ่งก็เลยจับเขาหงายขึ้นมาแล้วก็มีเลือดออกมาหน่อยนึง
แล้วเอาอะไรรัดคอไหม
ไม่ครับ ไม่ได้รัดครับ
แล้วเชือกมาได้ไง
เชือกอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นขั้นตอนหลังจากที่หงายขึ้นมาแล้ว ก็ ตกใจครับ ยกเขาออกมาหน้ารถ จะย้ายขึ้นรถนะครับ
รถรถอะไรครับ
หน้าหน้ารถเขาครับเพราะว่ารถเขาจอดอยู่ด้านใน
อ่าเป็นรถ
เลยเลย
รถรถกระบะเขาเหรอ
ใช่ครับเลยจากเอ่อออฟฟิศเขาไป ถอยหน้ารถ
ตอนตอนยกมานี่คือเขาสลบไปแล้วหมดสติแล้ว
ครับหน้ารถเขาเสมออยู่หน้าประตูครับ ผมก็เอาเขาข้างหน้า แล้วก็ ซ้ำ ว่าก็ตกใจด้วยกลัวด้วย
ซ้ำคือ
ซ้ำไปประมาณสามสี่ทีครับเตะเข้าที่คอ
อ่า
ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็อุ้มเขาขึ้นทีนี้ขาเขาลาก ผมก็เลยไปเอาเชือกหลังรถมาพันไว้พันประมาณ สี่รอบแล้วก็ หักเข้า รอบหนึ่ง ครับแต่แขนไม่ได้มัดนะ ครับแล้วก็ปลายเชือกก็ม้วนๆเก็บใส่มือ แล้วก็ช้อนจากด้านหลังเขา ขึ้นใส่รถ
ตอนนั้นเราคิดเราคิดยังไงต่อ
กลัวครับกลัวด้วยนะไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่เคยทำใครเหมือนกันครับ ไม่เคยทำใครแล้วไม่คิดว่าจะฆ่าคนตาย กลัว
สาเหตุที่ทำเพราะอะไร
โมโหแล้วก็เมา
โมโหเรื่องอะไรครับ
โมโหเรื่องแบบเขาเอาคนอื่นมาทำงานตัดหน้าแล้วคือ มันอีกอย่างผมน้อยใจเรื่องความรู้สึกมีอะไรไม่คุยกันตรงๆ ครับเก็บไว้ แต่ไม่พูด ก็คือว่าวันนั้นที่ว่าที่พี่บอกว่าเหมือนจะทะเลาะกันครั้งหนึ่งอันนั้นไม่ได้ทะเลาะ อันนั้นคือว่าผมผมเป็นตัวแทนพูดออกมาทั้งหมด ครับที่ว่ามันอัดอั้นตันใจ คือว่าอยากอยากให้มันดีขึ้นถ้าขืนปล่อยไว้แบบเนี้ยพี่แย่แน่
อะไรเห็นบอกว่าเขาค้างเงินเดือนเรา
ครับ
ค้างค้างเงินเดือนจริงไหม
ค้างก็ค้างทุกคนออกล่าช้าหมดทุกคนครับ
แต่คือแค่ออกช้าแต่ได้
ได้ครับ
ได้ครบแต่คือออกช้า
ใช่ครับแต่ของผมไม่ได้ค่ารถ
อืม
ครับ
ไอ้ที่โมโหหลักๆโมโหเขาหลักๆนี่คือเรื่องงาน
เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินแล้วก็ค่ารถค่ารถเพราะว่ารถผมอะวิ่งงานเองขนคนงานเองผมไม่ได้ค่าสิบล้อ
อ่า
บางที ค่าน้ำมันห้าร้อยนะครับขึ้นทางด่วนจากโกดังไปพระสมุทรเจดีย์ครับสุขสวัสดิ์ ก็ค่าทางด่วนค่าน้ำมันก็หมดแล้ว ประมาณห้าร้อยครับอยู่ในห้าร้อยแล้วผมวันนั้นผมก็ต้องวิ่งไปที่เอ่อรังสิตอีก ไปกลับเลย ครับไม่พอเข้าเนื้ออีก ก็โมโหเขาก็ไม่ยอมจ่ายให้
อยากบอกอะไรกับครอบครัว
ผมก็ ขอโทษครับที่ทำไปผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะเตะเขาจนถึงขนาดนั้น ครับ ก็ยอมรับ
จำได้ไหมว่าเตะไปทั้งหมดกี่ที
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ตอนรถรถกระบะไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยครับ
แล้วไปโพสต์ขาย
ครับ
โพสต์ขายเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
รถ
รถ
รถไม่มีเอกสารตอน
รถรุ่นไหน
ฟอร์ดครับ
นี่เกมเพราะโพสต์ขายรถ เมียท้องเจ็ดเดือน แล้วได้บอกเมียไหม
เพิ่งมาบอกเขาที่หลังหลังจากทำเสร็จแล้วครับ
อืม เมียเมียเราว่าไงบ้างครับ
ตกใจครับก็ช็อก
ไม่สงสารลูกเหรอ
สงสาร
ไปลงที่ฮะเดินมาเดินเข้ามาใช่ไหมเดินเข้ามาทางด้านไหน เนี่ยด้านนี้ใช่ไหมเดินเข้าไป
เขา
เราเข้าไปเราใช้วิธีการมุดเข้าไปใช่ไหม
ประตูไม่ได้ล็อก
ข้ามมุดเข้าไป
จากนั้นก็เปิดประตูซึ่งไม่ได้ล็อก จากนั้นเขาก็มุดเข้าไปหาในโต้งที่อยู่ด้านในนะครับ
เขาเปิดประตูแล้วใช่ไหม ประตูเปิดไปด้านในเขาต่อยแล้วก็กอดปั้มกันหรือยังไง อ่า อ่า เราเราเราลื่น
โทษครับ ฮัลโหล แรงข้าวเลยเนี่ย
มาเลยปล่อยไปเท้ามาใช้นานใส่หน้าเลยใกล้ๆเลยจะ เวลาเรียกว่าอะไรเตะก็เตะยืดเข่าสิเออ เตะทั้งสองขาอีกขาหนึ่ง เตะขาหนึ่งอ้าว แล้วยังไง ฟุบลงเขาก็ตอนนี้เขาสลบเลยใช่ไหม
เขาก็ยังครับ
อ่ายังไม่สลบอ่ะลูกขาขาขวา จิกจิกมาตรงที่คอเลยใช่ไหม จิกเข้าที่คอเลยนะ ไอ้ตรงนี้ที่ทำให้มันอักเลือดใช่ไหม อ่ะถ่ายยังเอาเอาค้างไว้ค้างไว้ อ่ะเสร็จแล้วตอนนี้คือสลบนิ่งเลย คือเองมาจับดูแล้วรู้สึกว่านิ่งนิ่งไปแล้วใช่ไหม ตัวนิ่มไปแล้ว ทีนี้ มาทางนี้ผู้กอง ไปทาง
น่าจะตอนลากไป
ตอนลากไปมันก็เลยบีบเข้าหากันโอเคจับมัดลักษณะมัด สอดมัดเออ
แล้วก็จะมีปลายเชือก
เออ
ไปด้าน
ท้ายท้ายสอดเข้าข้างในอ่านะครับเอออุ้มแบบนี้ใช่ไหม อ่าลักษณะของการอุ้มอุ้มออกไปแบบนี้อ่าชี้จุดตรงนั้นจุดจักรยานยนต์อ่ะทีนี้เห็นจักรยานยนต์มาใช่ไหม
ท้ายรถอยู่ตรงนี้ครับหน้ารถจะหัน
เหตุการณ์นี้ต้องบอกตรงๆนะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างอุกอาจ
แล้วก็ เดินเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์ออกมาจอด
จุดนี้ครับบริเวณข้างร้านสะดวกซื้อนะครับนายนิวได้นำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้นะครับ
แล้วก็กุญแจมาขี่ออกไปเลย ขี่ไปทางไหน
ตามบ้าอะไร
อ้าวก็นี่ไง
ไม่ได้ไปทำไม่ไปตามเกลียดไป
แล้วเราทำยังไงเปิดประตูอุ้ม อุ้มใช้อุ้มยังไงอุ้มพาดบ่าหรืออุ้มอย่างนี้ อุ้มอย่างนี้อุ้มแล้วก็เดินเข้าไปนะ
ก็เป็นบรรยากาศ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับตำรวจมีการนำตัวนายนิวครับลงมาทำแผน
รถเราหน้า